อ่าสวัสดีครับอยู่กับก๊อฟพิสูซูเปอร์โปรนะครับ
โจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
อ่าวันนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> ส่งรถกันอีกแล้วนะครับ
ใช่
กับรุ่น
ตัวนี้จะเป็นตัว Mirage ค่ะ Active CVT ค่ะ
โอ้โหนะครับก็เป็นตัว Mirage ตัวฮิตยอดฮิตของเราอีกแล้วนะครับ ซี วีที
ค่ะ
นะและเป็นสีขาวด้วยนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่
ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะสีขาวน่ารักมาก
โอ้โห ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน อ่านะครับแล้วก็แน่นอนครับโปรเราจัดเต็มเหมือนเดิมอีกแล้วครับแต่งครบๆแบบนี้นะค่รับ
ใช แต่งเต็มด้วยค่ะ
อ่าแล้วลูกค้าคันนี้ลูกค้าเป็น
ข้าราชการเนาะ
ข้าราชการนะครับข้าราชการครูนะ
ค่ะ ค่ะ
โดยตัวนี้นะครับลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ใช่ ต้องแจ้งก่อนว่าอันนี้คือเรทที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าจะแบบเออผ่านได้เลยนะคะ
โอ้โห นี่ขนาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังใช้เงินแค่นี้เลยนะครับบอกเลย
ใช่ รวมถึงการตกแต่งรถที่แบบฟรีทั้งคันด้วย
อ่าก็คือ เก้าพันเก้าร้อย นี่แต่งครบนะไม่ได้ต้องจ่ายเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วบอกเลยว่าแต่งสวยมากๆนะอันนี้นะครับนี่มาดูตั้งแต่ที่เราแต่งให้ก่อนเลยดีกว่า มีตั้งแต่สเกิร์ต
ใช่เลย สเกิร์ตค่ะ รอบคันนะคะ เป็นของไรเดอร์ค่ะ มีไฟ daylight สวยๆเลยค่ะ
อ่าแต่ตัวนี้นะครับพิเศษลูกค้าเลือกท้ายแบบไม่เหมือนคันอื่นนะครับ
อืม ก็คือมันก็จะเป็นท่อคู่นะคะ เป็นแบบแต่งสีดำมา
อ่า
ก็คือแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็มีความเท่ไปด้วยค่ะ
อ่าใช่ข้อคู่ข้างหลังนี่อารมณ์แบบอีกนิดจะพ่นไฟได้แล้วนะครับบอกเลยเท่สุดๆเลยนะครับ
<laughs> น่ารักมาก ค่ะ
นี่แล้วล้อแม็กคันนี้ก็โหสวยมากเลยเข้ากับสีขาวมากๆนะครับ
ใช่อันนี้คือลูกค้าเลือกเองแล้วแบบดูลงตัวมากเลยค่ะ ตัวนี้สวย
อ่าก็จะเป็นเหมือนใบพัดก้านเล็กนะครับตัวนี้
เป็นแบบ ใช่เป็นสีดำเนาะ แล้วก็ขลิบไปด้วยแบบสีเงินสีโครเมียมด้วยค่ะ
อ่าแล้วใส่ด้วยน็อตสีแดงเนาะแล้วก็ใส่ครอบดิสสีแดงเข้าไปนะ
โอ้โห ตัดกันสวยลงตัวเลย
สวยมากอ่ะเหมือนใบพัดก้านเล็กอ่ะตัวนี้ก็เป็นนี่โลโก้สลักของ ที โอ อาร์ คิว นะครับนี่
อืม
ยางก็ยางสิบห้านะครับและแน่นอนข้างหลังก็เหมือนกันเราก็ได้ปรับช่วงล่างให้เรียบร้อย
น่ารัก ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ อ่า ทำการ เปลี่ยนล้อเนี่ย ก็คือสามารถรองรับน้ำหนักแล้วก็ใช้งานได้จริงเลยค่ะ
อ่านะครับก็ใส่ให้จัดให้ครบๆหล่อๆนะครับแต่นอกนี้ยังไม่ครบนะข้างนอกก็ยังมีติดฟิล์มให้เรียบร้อยเนาะ
ใช่ค่ะเรา จัดการให้ทั้งหมด ใช่ค่ะ ติดฟิล์ม ติดกันสาดให้ค่ะ
อ่าแล้วก็ภายในนะครับภายในเรายังใส่เบาะหนังให้ด้วยนะครับนี่
เรียบร้อย ใช่ ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เช่นเดิมลูกค้าเลือกเองได้นะคะ ก็คือเขาเลือกเป็นสีดำตะเข็บสี
อ่า แดงนะครับตัวนี้เนาะเราก็ได้
แดงนะ ช่วงนี้เป็นดำตะเข็บแดงนี่ตามกันมาติดๆหลายคันมาก
อ่าเป็นสีเขาเรียกนะสียอดฮิตสียอดฮิตของเบาะหนังเลยนะครับ
คลาสสิกคลาสสิกใช่ ค่ะ
ดำแดงนี่นะครับเหมือนมอเตอร์เลยนะ <laughs> นะครับตัวนี้ก็มาครบจบนี้แบบ
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วผ่อนอยู่แค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะโอ้โห
ผ่อนสบายสบายเลยนะครับนี่แต่เมื่อกี้ลืมบอกไปเนาะสีอันนี้คือราคาสีขาวห้าหนึ่งหก
ถูกมาก อ่า ใช่ ถ้าเป็นสีทั่วไป อยู่แค่ห้าแสนเก้าพันเนี่ยค่างวดก็จะถูกลงไปอีก
อ่าได้ค่างวดที่ถูกลงได้อีกนะครับนี่เป็นข้าราชการเป็นครอบครัวมิตซูบอกกันได้เลยนะครับสิทธิพิเศษจัดเต็มแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวลูกค้าเราก็เตรียมรถรอลูกค้าแล้วครับเดี๋ยวลูกค้าก็ก็จะมารับรถที่โชว์รูมกันด้วย
ใช่ค่ะ ได้เลย จะมารับเนาะ ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะส่งกันที่สามคันเลย
อ่าโอ้โหบอกเลยว่า
ไงก็
ฮอตสุดๆนะครับคันที่แล้วห้าคันนี้สามนะครับเป็นไงโอ้โหจัดเต็มเดี๋ยวไงไปรอลูกค้ากันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเรารอลูกค้าด้วยกันค่ะ
อ่านะครับตอนนี้ลูกค้าก็มาถึงโชว์รูมกันแล้วนะครับวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับก็เป็นพี่ทิตยานะครับได้รถไปมิราจสวยๆคันนี้เลยถูกใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะแต่งออกมาสวยมาก <laughs> ใช่
สวยมากเลยเนาะโห ก็ได้ทั้งมีสเกิร์ตรอบคันเนาะ
ใช่ สวยถูกใจสเกิร์ตแดงถูกใจ
สเกิร์ตแดงข้างหลังพี่เลือกแบบท่อคู่ด้วยโอ้โหสวยมากๆล้อแม็กล้อแม็กพี่ทิตยาก็เลือกเองเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช
ใช่
่
เป็น
ลงตัวมากเลยสวยมาก
โอ้โหสวยสีนี้เข้าเข้ามาก
แต่งแต่งให้สวยด้วยได้น็อตแดงได้น็อตแดงถูกใจ
เลือกเลือกเก่งด้วย อ๋อ
โอ้น็อตแดงด้วยนะ
ถูก
ใช่ใช่
ครับสีเข้ากับสีขาวเลยนะครับแล้วเบาะข้างในเราก็ยังเป็นเบาะหนัง
ใช่ค่ะ เบาะหนัง
โอ้โห
ได้แดงสวยมากค่ะ
ด้ายแดงด้วยนะครับเราก็ทำเรื่องไม่ยากเลยเนาะ
ใช่ทำง่ายค่ะ
ยากไหมพี่
ทำไม่ยากค่ะบริการดีค่ะบริการดีเซลล์บริการดี <laughs> ใช่คุยกันแบบขนาดไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่คุยแบบมันเป็นกันเองอ่ะอ่า
<laughs> ช่วยกัน ดูแลกันเต็มที่ <laughs> นะครับ โอ้ได้เลยขอบคุณมากๆเลยเนาะนะครับ
จ้ะ รู้สึกคุยถูกคอ
อ๋อถูกคอเลยนะครับ <laughs> ได้เลยอันนี้เห็นผมจากทางช่องทางไหนมานะครับพี่
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ดูใน Facebook ค่ะ
ใน Facebook ด้วยนะครับ
ใช่ดูใน Facebook
อ๋อก็คือเห็นเพจของผมเลย
ถูกใช่แล้วก็ดูถูกใจโปรโมชั่นแล้วก็ได้คุยกับเซลล์เซลล์ก็โอเค
โอ้ โอ้
ใช
ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ได้รถถูกใจเลยนะครับพี่เนาะยังไงฝากเชียร์พวกผมก่อนนะเนาะนะครับถ้าใครสนใจมิตซูออกกับใครดีครับ
่ จ้ะ ค่ะ โอเคได้ค่ะ ออกกับเซลล์ก๊อฟได้เลยค่ะมิตซูโอเคค่ะ
โอ้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับพี่ยานะครับเฮงนะครับฮะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ ใครสนใจโปรรถดีๆแบบนี้นะครับติดต่อได้เลยที่ก๊อปปี้ซูซุปเปอร์โปร
โอเค
ค่ะมิสพีนะคะ
วันนี้ไปกันนะครับบ๊ายบาย
บายค่ะ